สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน พบกันกับวิชาเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับคุณครูกาวนะคะ วันนี้ครูจะขอสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ก่อนนะคะ เพราะหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง กับ สอง เนี่ยจะต้องใช้การอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจ และยังต้องมีเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์อีกด้วยค่ะ ถ้าเกิดโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่เราค่อยมาเรียนที่ห้องคอมกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล จะมีหน่วยย่อยอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ เราจะเรียนในเรื่องเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การประยุกต์ใช้การค้นหาข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ และเทคนิคการค้นหาข้อมูลค่ะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะคะ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลและบริการต่างๆเป็นจำนวนมาก ข้อมูลต่างๆที่เก็บอยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้นจะอยู่ในรูปของเว็บเพจ วิธีการอ่านข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตจะใช้โปรแกรมที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับอ่านเอกสารบนเว็บเพจ ส่วนการค้นหาข้อมูลนิยมใช้ Search Engine เช่น Google เมื่อเรียกใช้งานจะแสดงหน้าจอดังภาพ นักเรียนคงเคยเห็นกันใช่ไหมคะ ส่วนเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้สำหรับเข้าอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นยังไง นี่ไง รู้จักหรือยังคะ ต่อไปจะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูล หลายๆคนก็เคยค้นหาข้อมูลทาง Google กันแล้วใช่ไหมคะ Google ก็จะมีช่องในการใส่คำที่เราต้องการค้นหา และถ้ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องก็จะแสดงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เมื่อเราป้อนคำค้นหาที่เราต้องการลงไปแล้ว ให้เรากดปุ่ม Enter โปรแกรมจะแสดงหน้าเว็บเพจต่างๆที่เกี่ยวข้องออกมาให้เห็นจำนวนมาก เราสามารถใช้เมาส์เลือกไปยังหัวข้อที่ต้องการได้ทันทีค่ะ จากตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะพบว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับถ่านไฟฉายขึ้นมาหลายเว็บเพจเลย ดังนั้นถ้าเราต้องการค้นหาข้อมูลที่ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด และรวดเร็วที่สุด ก็ต้องใช้คำค้นหาที่แคบลงมาอีก เช่น ถ้าเราต้องการข้อมูลเกี่ยวกับความต่างศักย์ไฟฟ้าของถ่านไฟฉาย อาจใช้คำค้นว่าความต่างศักย์ถ่านไฟฉาย หรือถ้าต้องการทราบว่าถ่านไฟฉายมีกี่ชนิด อาจจะใช้คำค้นว่าชนิดของถ่านไฟฉาย นี่ก็เป็นเว็บเพจที่เกี่ยวกับความต่างศักย์ของถ่านไฟฉายที่ขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บเพจที่เกี่ยวกับชนิดของถ่านไฟฉาย นอกจากนี้การค้นหาข้อมูลยังสามารถระบุชนิดของข้อมูลได้อีกด้วย เช่น ถ้าเราต้องการค้นหาภาพหรือค้นหาวิดีโอ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความแล้วคลิกเมาส์เลือกตรงแถบที่อยู่ด้านล่างของคำที่ค้นหาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องเครือข่ายอินเทอร์เน็ตกับการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตกันไปแล้วนะคะ ครูกาวก็อยากให้นักเรียนลองค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตดูค่ะ โดยจะใช้คอมพิวเตอร์ หรือจะใช้โทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะคะ โดยจะให้นักเรียนค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง นักเรียนใช้คำค้นหาว่าอะไร สอง ให้นักเรียนสรุปสาระสำคัญมาพอสังเขป ก็ประมาณ สามถึงห้า บรรทัดนะคะ สาม บอกชื่อเว็บเพจที่นักเรียนได้ข้อมูลมา ชื่อเว็บเพจในที่นี้ไม่ใช่ Google นะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุด เขียนชื่อตัวเองลงในงานที่เราทำด้วย เสร็จแล้วถ่ายรูปชัดๆ แล้วส่งใต้โน้ตนี้นะคะ